บรรยากาศที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะนายเสนีสมเขียวหวานผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลและแสดงความอาลัยในวาระครบหนึ่งร้อยมือสตมวานแห่งการสวรรคตสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีนางพุษณีสมเขียวหวานนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญนายเทพรัตน์ตันตยานนท์และนายไพฑูรย์พรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนายกเหล่ากาชาดจังหวัดส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและก็ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญประธานในพิธีได้กราบถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์มีพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูปนำโดยพระครูสิริศีลวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญสวดพระพุทธมนต์จากนั้นค่ะประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลพระสงฆ์อนุโมทนาและกรวดน้ำรับพร ต่อโดยการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระราชยานวัชระชิโนภาสทวีวัจจารุวันโนหรือพระอาจารย์ต้นประธานสงฆ์วัดดอยธรรมนาวา พร้อมพระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมคาถาก่อนที่ประธานในพิธีสิทอดผ้าไตรบังสุกุลอีกเทือ พระสงฆ์อนุโมทนาผู้ร่วมพิธีกรวดน้ำรับพรและผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญกราบถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ